วันนี้ครับรายการ Key to Success ต้องบอกเลยว่าเราจะมาพูดคุยถึงปี 2013 ครับเราจะก้าวอย่างมั่นใจอย่างไรในปี 2013 ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าในปีหน้านั้นเราคงต้องวางแผนในการทำงาน เพื่อให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจกิฟฟารีนครับดังนั้นวันนี้มาดูกันครับเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับจากท่านวิทยากรของเรานั่นคือดร.สุรชาติ กิ่มมณีครับท่านจะมาแนะนำว่าก้าวอย่างมั่นใจในปี 2013 นั้นจะทำอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ประกายอยู่บนท้องฟ้าไกล
ยินดีที่มีโอกาสได้มาคุยกับ ท่านทั้งหลายในวันนี้นะครับในการก้าวมั่นอย่างมั่นใจ อยากจะเรียนท่านว่าโดยปกติเนี่ย มนุษย์เรา ต้องถามว่า อนาคตเนี่ย เรากำหนดเองหรือให้คนอื่นกำหนดฮะ เรา แต่มันมีเพลงนะชีวิตนี้มีแต่หมานำไป ชีวิตท่านเหมือนในเพลงนี้ไหมฮะ ไม่เหมือนและอยากให้เหมือนไหมฮะ คือมีคนเราเนี่ยมันกำหนดชีวิตตัวเองได้กำหนดอนาคตได้ เราก็ต้องเป็นคนนำสุนัข แต่บางคนเนี่ยมีสุนัขนำอันนั้นน่ะเป็นคนที่แย่ เพราะว่าคนไม่ใช่วัวควายที่จะมาจูงไปได้ ฉะนั้นท่านต้องบอกกับตัวเองว่า เราจะเป็นสิ่งที่เราอยากเป็น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องเป็น เราจะไปในที่ที่เรา อยากไป ไม่ใช่ไปในที่ที่ต้องไป เพราะเรากำหนดอนาคตตัวเราเองได้ เราจะไม่ให้คนอื่นมากำหนดอนาคตเด็ดขาด เราจะไม่ให้สภาวะการแวดล้อมมากำหนดอนาคตเรา นี่ผมถามตรงๆเลยนะครับ คุณว่ามีสุภาพสตรีบางคนที่แต่งงาน เพราะว่า สังคมบอกว่าควรจะแต่ง คือพูดง่ายๆ คือไม่แต่งแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขามองเราไม่ดีมีไหม มี คือตัวเองเนี่ยยังไม่เจอคนที่ปิ๊งอ่ะแต่ว่าอายุมันก็มากก็เลยต้องแต่งใช่ไหม อันนี้เป็นคนกล้าหาญหรือขี้ขลาด เพราะแต่งเพราะกลัวจะไม่ได้แต่งใช่ไหม ก็แสดงว่าเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองใช่ไหม เราไม่ได้กำหนดอนาคตของเราเองใช่ไหมฮะ ให้สิ่งแวดล้อมเป็นคนกำหนด ผมกำลังจะมาเรียนท่านว่า ปีเก่ากำลังจะไปปีใหม่กำลังจะมาไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ จะอะไรก็แล้วแต่ ท่านจะเป็นจะมีจะไปจะทำขอให้เป็นสิ่งที่ท่าน ต้องการที่แท้จริงแต่ไม่ใช่ให้สภาวะการมาเป็นตัวบอก อยากจะแต่งงานก็แต่งไปถ้าอยากนะแต่ไม่ใช่แต่งเพราะว่าเฮ้ยอายุก็มากแล้วว่า นะมองซ้ายมองขวาเอาวะเข้ามาหน้าคล้ายๆคนกูคว้าไว้ก่อน ไม่อย่างนี้ท่านไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองด้วยความกล้าหาญกำหนดอนาคตตัวเองกำหนดเป้าหมายชีวิตของตนเองด้วยความกล้าหาญ หลักการคือเรื่องพวกนี้ไอ้การกำหนดเนี่ยมันต้องคิดก่อนลงมือทำการคิดก่อนการทำเป็นการดำเนินชีวิตที่มีประสิทธิภาพ แต่การลงมือกระทำใดๆก็แล้วแต่ โดยไม่ใช้ความคิดเป็นการกระทำที่ไร้ประสิทธิภาพ จำไว้เลยว่าต้องคิดก่อนทำ หรือแม้กระทั่งจะพูดยังต้องคิดก่อนใช่ไหมฮะ มีหลายคน คงไม่ได้คิดตอนพูด ก็เลยไปอยู่ในคุกก็ไม่น้อยใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะ เพราะตอนพูดลืมคิด ถูกไหมครับฉะนั้นจะพูดทุกเรื่องที่ตัวเองคิด หรือคิดทุกเรื่องที่จะพูด ดังนั้นคิดดูให้ดีนะครับ ผมกำลังจะบอกท่านว่า อย่าลงมือทำ ถ้ายังไม่ได้คิด คนที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล ต้องคิดก่อนทำ ปีนี้ผ่านมาไม่เป็นไร แต่ปีหน้าทุกเรื่องที่จะลงมือทำต้องคิดก่อน ไอ้การคิดเนี่ย มันคิดล่วงหน้าวันหนึ่งก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้เดือนหนึ่งก็ได้ ปีหนึ่งก็ได้5 ปีก็ได้ ตอนนี้ไอ้คนเก่งๆเนี่ย เขามีความสามารถในการคิด ไปล่วงหน้าได้นาน ไอ้สิ่งที่เขาคิดล่วงหน้าได้นานเนี่ยเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ อันนี้ใช้ศัพท์ไฮโซหน่อยนะครับเพราะดูหน้าและไฮโซทั้งนั้นวันนี้เราจะไม่ใช้ศัพท์ไพร่ๆนะครับ เราจะใช้แต่ศัพท์ไฮโซวิสัยทัศน์ ฉะนั้นท่าน ถ้าคิดล่วงหน้าได้นานๆเนี่ยเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ ดังนั้นในที่สุดแล้วสรุป การจะก้าวเดินอย่างมั่นคงในปีหน้า ท่านต้องเริ่มต้นด้วยการวางแผนเพราะการวางแผนคือการคิดก่อนทำหรือทำก่อนคิด คิดก่อนทำ ทานโทษนะครับ ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขามีการค้นคว้าวิจัย เขาบอกคนไทยเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชาย อายุเฉลี่ย ของผู้ชายไทย ทราบไหมว่ากี่ปี ประมาณ เท่าไหร่นะคะ เกินฮะ70ถ้าเป็นสุภาพสตรีอายุเฉลี่ย75 75แสดงว่าผู้หญิงได้เปรียบไหม เข้าใจไหมทำไมเขาถึงว่าผู้หญิงว่า เพราะอายุเฉลี่ยผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าผู้ชายนั้นใช้ชีวิต โชคโชนกว่าผู้หญิงใช่ไหมครับ ทั้งกินเหล้าทั้งสูบบุหรี่ถูกไหมครับ กินเหล้าก็ตายไวสูบบุหรี่ก็ตายไวผู้หญิงมีอะไร เขียนคิ้วทาปากนี่ตายไวไหม คือเขียนคิ้วแล้วทำให้แบบปอดบวมไหม ไม่หรอก ถูกไหมฮะ เขียนคิ้วทาปากมันไม่ตายไวแต่ผู้ชายนี่กินเหล้าสูบบุหรี่นี่มันตายไวอายุมันเลยสั้นแต่ผู้หญิงเขียนคิ้วทาปากไม่ได้ทำให้ตายไวไม่ได้ทำให้ปอดบวมไม่ได้ทำให้ปอดอักเสบ ถูกไหมฮะ ยกเว้นหน้าอกอาจจะอักเสบบ้างถ้าไปทำอย่างอื่น <laughs> ผมกำลังจะบอกท่านว่า คนเราเนี่ยนะครับ อายุ70 75เอาแล้วนะฮะตอนนี้ตามผมมาดีๆเอา70ถ้าเป็นผู้ชายเอา75ถ้าเป็นผู้หญิงลบด้วยอายุตัว ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขหรอก รู้แล้วใช่ไหม ว่าได้เท่าไหร่ คำตอบคือเวลาที่เหลือในโลกนี้ ผมก็จะถามว่า ไอ้เวลาที่เหลือเนี่ย จะทำอะไร ทำ Giffarine อย่างเดียว อย่างเดียว ชีวิตมีหลายด้านท่านทั้งหลาย สิ่งที่ผมกำลังจะชวนท่านคุยเนี่ยวันนี้มาคุยเรื่องชีวิตหน่อยเพราะว่าอะไรหลายคนเนี่ยลืมอะไรไปบางอย่าง ลืมไปว่าไอ้ที่ยังไม่ตายเนี่ยอยู่ไปเนี่ยเพื่ออะไร ลองคิดดูให้ดีนะ ลองคิดดูให้ดี ค่าเฉลี่ยผู้หญิง75อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ผู้ชาย70แล้วลบด้วยอายุตัว นั่นคือสิ่งที่เหลือเพราะเกิดมาเขาใส่กระเป๋ามาให้คนละ70 75ปีถูกไหมครับ ที่เขาใส่มาให้เนี่ย เขาให้เราทำอะไร เขาให้เราทำอยู่สองเรื่อง หนึ่ง เรื่องที่ต้องทำสองเรื่องที่อยากทำ ทำเรื่องไหนมันกว่ากัน อยากทำใช่ไหม มันกว่าใช่ไหม แต่คนเราต้องยอมรับว่ายังไงก็ต้องทำสองอย่าง เรื่องที่ต้องทำ กับเรื่องที่อยากทำ75 ปี 70 ปีในโลกนี้ ถ้าใครคนใดคนหนึ่ง ทำเรื่องที่ต้องทำ ทั้งหมดทั้งชาติเลย เราเรียกคนแบบนี้ว่า เสียชาติเกิด ทำไมล่ะครับ เพราะการทำเรื่องที่ต้องทำเมื่อเทียบกับเรื่องที่อยากทำเราก็ยอมรับว่าทำเรื่องที่อยากทำมันกว่าใช่ไหม มันมีความสุข แต่ถามว่าเราเลี่ยงเรื่องที่ต้องทำได้ไหมไม่ได้ เพราะมันมีชีวิตอยู่ในสังคมใช่ไหมครับ ผมยอมรับ บางทีเนี่ยงานแต่งงานงานบวชงานอะไรก็แล้วแต่บางงานนะ ไม่ได้อยากไปเลยแต่ต้องไป เพราะอยู่ในสังคมใช่ไหมฮะ แต่มีบางงานผมอยากไป ต่อให้ไม่เกี่ยวกับสังคม ผมไปเพราะผมอยากไป ดังนั้นคนที่มีความสุข เขามีโอกาสได้ใช้เวลาในโลกนี้เยอะมากในการทำเรื่องที่ ต้องหรืออยาก ลองถามตัวเองดู ตอนนี้ยังไม่ถึงปีใหม่ ลองทบทวนดูว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย 100% ของเวลาที่อยู่ในโลก ส่วนใหญ่ทำเรื่องที่ต้องทำหรืออยากทำคิดดูให้ดี ถ้า ใช้ชีวิตทำเรื่องที่ต้องทำ ผมจะบอกให้ว่าบางทีเนี่ยเกิดมาเนี่ย มันเสียชาติเกิด คนเรา ถ้ามีชีวิตอยู่ เพื่อรอจะทำเรื่องที่ต้องทำ ผมจะแนะนำว่า ตายดีกว่า แต่ถ้ามีชีวิตอยู่เพื่อรอจะทำเรื่องที่อยากทำ เราไม่อยากตายใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาเลี้ยงลูก มีความสุขใช่ไหมครับ มีความสุขนั่นเป็นเรื่องที่ต้องทำหรืออยากทำ อยากทำใช่ไหมครับอยากทำเวลาพากิ๊กไปทานข้าวเป็นเรื่องที่ต้องทำหรืออยากทำ อยากทำเวลาพาภรรยาไปส่งบ้านเป็นเรื่องที่ต้องทำหรืออยากทำ ผมเห็นใจคุณนพนภามาก ท่านต้องเข้าใจชีวิตนะ คนเนี่ยนะถ้ามันตื่นมาลืมตามาแต่ละวันเนี่ย แล้วมันมีเรื่องที่อยากทำรออยู่ชีวิตมันรู้ป่ะ มันมีความสุข แต่ถ้าลืมตามามีเรื่องที่ต้องทำเนี่ย มันเบื่อผมรู้ในห้องนี้หลายคนทำงานประจำ ผมจะถามหน่อยไอ้การที่เดินเข้าออฟฟิศและรูดบัตรน่ะเป็นสิ่งที่อยากทำหรือต้องทำตอบพร้อมเลยนะต้องทำ มิน่าถึงเอาดีในงานไม่ค่อยได้เลยนะฮะ แล้วมาวันนี้ต้องมาหรืออยากมา แอนแหน่ มิน่าเดินหน้าบานมาใช่ บางคนเปิดประตูก็บานมาเลยนะ ก็มันเป็นเรื่องที่อยากทำมันก็สนุกอ่ะใช่ไหมฮะ คำถามก็คือว่า เมื่อเอา70 75ลบอายุตัวถึงได้รู้ว่าที่เหลืออยู่แค่เนี้ย จะทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้ทำเรื่องที่อยากทำ มากที่สุด ทำไง คำถามคือทำไง คำตอบไม่ยากเลยวางแผน ปัญหาเนี่ยนะฮะผมกล้าไม่ใช่สบประมาท ถ้าผมตั้งคำถามว่ารู้หรือไม่ ว่าตนเองเนี่ย ไอ้ที่ยังไม่ตายอยู่เนี่ย และไม่ค่อยอยากจะตายด้วย รออะไรอยู่ รู้หรือเปล่า บางคนก็นึกว่ารู้แต่ไม่รู้ บางคนก็รู้นิดๆไม่เป็นไรนึกว่ารู้กับรู้นิดๆฟังให้ดี ต่อไปนี้ เมื่อมีเวลาว่าง ปลายปี ในช่วงที่เขาเตรียมจะจุดพลุกันตูมตูมตูมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ช่วยหาเวลาว่างๆสักนิดเถอะครับ ขอสัก2 ชั่วโมง นั่ง แล้วถามตัวเองว่า ไอ้ที่ไม่อยากตายเนี่ย และยังเหลืออายุอยู่ในโลกเนี้ย มันมีอะไรบ้าง ที่เราอยากทำ ถามตัวเอง มีอะไรบ้างที่อยากเป็น มีที่ไหนบ้างที่อยากไป ลองนึกดูให้ดีแล้วคนเราเนี่ยนะให้นั่งนึกเนี่ยนึกไม่ออก แต่รู้ไหมว่ามีบางคนเนี่ยนึกได้ทันทีเลยในเวลาที่รวดเร็วคนพวกนั้นที่เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต มักจะไปรู้ตอนไหน ตอนใกล้ตายมันรู้หมดเลยนะว่าเฮ้ยไอ้นั่นก็ยังไม่มีไอ้นี่ก็ยังไม่ทำ มันจะไปรู้ตอนนั้น และถามว่าไอ้รู้ตอนนั้นเนี่ยทำอะไรได้ไหม ไม่ได้แล้ว เราทำตัวให้รู้ซะตอนนี้ดีไหม เราจะได้มีเวลาทำคนเรา ถ้าได้ทำเรื่องที่อยากทำครบ ได้เป็นสิ่งที่อยากเป็นครบ ได้ไปที่ที่อยากไปครบไม่ใช่ที่ชอบที่ชอบนะฮะ ได้มีสิ่งที่อยากมีครบถ้ามันครบแล้วนะ ถ้าผมเป็นแบบนั้นผมจะบอกตัวเองพร้อมตายแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แต่ทุกวันนี้ที่มันยังไม่อยากตายเพราะมันมีเรื่องที่อยากทำรออยู่ แล้วผมก็รู้ว่ามันคืออะไรเพราะผมเคยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งคิดทบทวนตัวเองว่าที่ยังไม่ตายมันรออะไรอยู่ เราอยากได้อะไรเราอยากมีอะไรเราอยากเป็นอะไรโอ้โหแล้วเขียนใส่กระดาษ ออกมา7 หน้า7 หน้า พอมาอ่านก็ขำดิผมไม่ให้ใครอ่านนะ แล้วเรารู้ว่าบางอย่างก็ไม่ใช่ก็ลบมันออกซะ แก้ แล้วพับ ใส่ลิ้นชักไว้ อาทิตย์หน้ามาอ่านอีก รู้สึกยังไม่ใช่อ่ะ แก้อีก ใส่ลิ้นชักไว้ อีกอาทิตย์หนึ่งเปิดลิ้นชักมาอ่านอีก ยังแก้อีก ท่านรู้ไหมว่าผมแก้เนี่ย4 เดือน จนไม่แก้แล้ว รู้เลยว่าค้นพบแล้วไอ้ที่ตัวเองไม่อยากตายจริงๆไม่ใช่7หน้ากระดาษหรอกมีอยู่4หน้ากระดาษ แสดงว่าผมค้นพบตัวเองแล้วว่าผมต้องการอะไรไอ้สิ่งที่ผมค้นพบนั้นเราเรียกว่าปณิธานชีวิตหรือวิสัยทัศน์ของตัวเอง มันตั้งไว้เลยว่าไอ้เนี่ย ถ้าฉันมีครบฉันได้ทำครบได้ไปครบได้สัมผัสครบพร้อมตาย แต่วันนี้มันยังไม่ครบมันก็เลยไม่อยากตาย แต่ชาตินี้ถ้าทำไม่ครบแต่เกือบครบก็เรียกว่าคุ้มแล้วที่เกิดมา แต่ผมเนี่ยนะ ทำมีไป เกิน 60% แล้วของชีวิต บางเรื่องเล่าให้ฟังได้บางเรื่องเล่าไม่ได้เป็นความลับส่วนตัวเช่น ผมเนี่ยนะ อยากมีบริษัทของตัวเอง มาก แต่ก่อนเขียนไว้วันนี้ผมมีบริษัทของตัวเองแล้ว เห็นไหมได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง ผมเนี่ยนะครับ อยากมีบ้านอยู่ชายทะเล ผมก็พยายามได้ละสอง
เห็นไหมครับว่าปี 2013 นั้นทำให้เรานั้นจะต้องมีการวางแผนครับ แน่นอนที่สุดว่าการวางแผนจะทำให้ท่านเดินอย่างมีแนวทาง และเดินไปสู่เป้าหมายของท่านได้อย่างถูกต้องครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาติดตามชมกันต่อกับรายการ Key to Success ครับ